สวัสดีค่ะ วันนี้ชวนเพื่อนๆมาทำกะหล่ำปลีลุยสวน เมนูนี้แนะนำเพื่อนๆเลยค่ะ เพราะสามารถต้านไวรัสและแก้หวัดได้ค่ะ เพื่อนๆคนไหนเป็นหวัดบ่อย แนะนำทานกะหล่ำปลีลุยสวนบ่อยๆค่ะ มาเริ่มวิธีการทำเลยค่ะ เริ่มด้วยการทำสามเกลอนะคะ คือจะมีกระเทียม พริกไทย รากผักชี วันนี้ใช้กระเทียม 4 กลีบ รากผักชี 2 ราก พริกไทยประมาณ 20 เม็ด นำทั้ง 3 อย่างมาโขลกรวมกันให้ละเอียด เพื่อจะนำไปผัดกับไก่สับของเรา ซึ่งเป็นไส้ของกะหล่ำปลีลุยสวน เมื่อโขลกละเอียดแล้วหน้าตาเขาจะออกมาประมาณนี้ค่ะ เมื่อได้แบบนี้แล้วเพื่อนๆก็ตั้งกระทะบนไฟเลยนะคะ ใส่น้ำมันพืช 1 ช้อนโต๊ะ เมื่อน้ำมันพืชร้อนแล้วเรานำสามเกลอมาใส่ในกระทะผัดเลยค่ะ เพื่อนๆผัดสามเกลอจนกว่าจะหอมฟุ้งเลยนะคะ เมื่อสามเกลอหอมฟุ้งแล้ว เราจะนำไก่สับมาใส่ลงไปผัดพร้อมกับสามเกลอค่ะ วันนี้เราจะใช้ไก่สับประมาณ 300 กรัมค่ะ เมื่อใส่ไก่ลงไปแล้วก็ทำการผัดคลุกเคล้าให้ไก่สับและสามเกลอผสมกลมกลืนกันค่ะ ผัดจนไก่สุกนะคะ ไก่สับเวลาเรานำมาผัดนี้เขาจะเป็นก้อน เพื่อนๆพยายามตีให้แตกแยกก้อนออกเลยค่ะ ให้เขาเป็นเนื้อละเอียดจะดีที่สุด เวลาผัดก็เติมเกลือลงไป 1 ช้อนชา ผัดไปเรื่อยๆค่ะ ถ้าเกิดว่าไส้แห้งยังไงเราก็เติมน้ำได้เรื่อยๆ นำแครอทหั่นเต๋ามาใส่เลยค่ะ ถ้าใครชอบแครอทเยอะๆก็สามารถใส่ได้เยอะค่ะ ถ้าใครไม่ชอบก็ลดปริมาณได้ค่ะ ตามด้วยเห็ดหอมค่ะ เห็ดหอมแช่น้ำเรียบร้อยแล้วค่ะ นำมาหั่นเป็นเต๋าด้วยค่ะ เราจะผัดทุกอย่างจนสุกเขานิ่มดี เป็นอันว่าเสร็จ แต่ระหว่างที่ผัดนี้เพื่อนๆสามารถเติมน้ำได้ค่ะ ถ้ารู้สึกว่าไส้แห้งสามารถเติมได้ตลอดเลย การปรุงรสของไส้ก๋วยเตี๋ยวลุยสวนนี้เราจะปรุงด้วยน้ำตาลทราย 1 ช้อนโต๊ะ น้ำปลา 2 ช้อนโต๊ะ แล้วเราก็ผัดไปเรื่อยๆจนสุกค่ะ กลิ่นจะหอมฟุ้งขึ้นมาเลยค่ะ เมื่อไส้ก๋วยเตี๋ยวลุยสวนของเราเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราไปเตรียมกะหล่ำปลีกันนะคะ วันนี้เราใช้กะหล่ำปลีหัวใหญ่ค่ะ เราคว้านไส้ออกตรงกลาง แล้วเราก็บี้เขานะคะ ให้เขาแยกออกจากกันนิดนึงค่ะ เวลานำไปต้มมันจะได้แกะง่าย เพื่อนๆนำไปต้มในน้ำเดือดประมาณ 5 นาที แล้วก็ยกลงมาแช่ในอ่างน้ำเย็น อันนี้ของเราแช่ในอ่างน้ำเย็นแล้วค่ะ มันจะหลุดออกจากกันง่าย เวลาแกะมาทำก๋วยเตี๋ยวลุยสวนเขาจะแกะง่าย แช่จนกว่าเขาจะเย็นนะคะ ระหว่างเรารอให้กะหล่ำปลีเย็น และรอให้ไส้ของเราเย็น เราไปทำน้ำจิ้มซีฟู้ดกันค่ะ น้ำจิ้มซีฟู้ดวันนี้ประกอบด้วย พริกขี้หนู สีเขียวและสีแดง กระเทียม ผักชีเราใช้ทั้งรากแล้วก็ต้น นำทั้ง3อย่างใส่ในเครื่องบดสับเลยค่ะ หรือว่าเพื่อนๆจะตำก็ได้นะคะ หน้าตาจะออกมาประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาปรุงรสกัน ปรุงรสด้วยน้ำมะนาว 5 ช้อนค่ะ น้ำปลาอีก 5 ช้อน ตามด้วยน้ำตาลทราย วันนี้ใช้น้ำตาลทรายขาว 2 ช้อนโต๊ะ ถ้าเกิดว่าใครไม่ทานหวานก็ลดปริมาณได้ค่ะ ถ้าใครทานหวานกว่านี้ก็สามารถเพิ่มน้ำตาลได้ ตามชอบเลยค่ะ ชิมได้เลยค่ะ ทุกอย่างเสร็จหมด เดี๋ยวเรามาเริ่มการห่อกะหล่ำปลีลุยสวนกันเลยค่ะ อุปกรณ์เราครบหมดแล้วนะคะ นี่คือกะหล่ำปลีที่เราแกะออกมา ไส้ลุยสวน มีโหระพาแล้วก็ผักชีฝรั่งเพิ่มเข้ามาค่ะ เดี๋ยวมาดูวิธีการห่อกันเลย ง่ายมากแล้วก็น่าทานมาก เริ่มด้วยนำใบกะหล่ำปลีที่เราต้มแล้วมาวางบนเขียง กะหล่ำปลีมันจะมีด้านที่มันแข็งๆ เราก็ตัดออกนิดนึง เริ่มห่อด้วยการนำไส้ลุยสวน 1 ช้อนโต๊ะตักใส่ใบกะหล่ำปลี ตามด้วยโหระพา และผักชีฝรั่ง อันนี้ใครชอบมากใส่ได้เยอะเลยนะคะ ตามต้องการ แล้วก็ม้วนไป1รอบ พับด้านเข้ามาทบกันทั้งสองด้าน แล้วก็ม้วนไปอีกรอบหนึ่ง มันจะมีปลายนะคะ เราจะนำปลายนี้ใส่ลงไปในกระเป๋านี้นะคะ แบบนี้ค่ะ ทำง่ายมากเลยนะคะ มันออกมาน่ารักดูสิ เดี๋ยวมาดูชิ้นที่2ค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ จัดจานเสิร์ฟพร้อมกับน้ำจิ้มซีฟู้ดที่เราเตรียมไว้เลยค่ะ น่าทานมากเลยค่ะ สำหรับใครที่อยากทำขายค่ะ แนะนำเพื่อนๆ จัดใส่กล่องให้สวยงามเลยค่ะ อาจจะเป็นกล่องละ 3 ชิ้นแบบนี้ก็ได้ หรือว่าจะมากกว่าก็ได้ค่ะ ขายคู่กับน้ำจิ้มซีฟู้ดใส่ในถุงซิปล็อกค่ะ แบบนี้เลยค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมแล้วอย่าลืมกดติดตามช่อง Madam DIY นะคะ เดี๋ยวจะมีคลิปใหม่ๆมาอัปเดตให้เพื่อนๆทุกวันเลยค่ะ วันนี้ไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ